สวัสดีครับ ผมเซลล์ต้องนะครับ นี้ผมมารีวิวรถ Pajero นะครับ คันนี้ลูกค้าดาวน์ 500,000ครับดอกเบี้ย 0.99 ครับ ของแถมครบชุด ส่วนลดให้ 40,000นะครับ เยอะมากของแถมครบชุดมีแถมชุดยางอะไหล่ด้วยนะครับตรงนี้เดี๋ยวผมพามาชมนะครับนี่ Pajero Elite นะครับตัวนี้สีขาวขาวมุกหลังคาดำนะครับ ของแต่งก็ตัวนี้ก็จะมีท็อปมาอยู่แล้วก็จะเพิ่มกันสาดเพิ่มฟิล์มเซรามิกไปนะครับ ประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวดูรอบๆนะครับ สวยมากนะครับ ตัวนี้ฝาท้ายไฟฟ้าเหมือนเดิมนะครับ เป็นชุดแต่ง Elite นะครับ ก็จะมีเพิ่ม อะไรนะยางอะไหล่ให้เห็นไหมฮะ นี่ แถมให้เลยนะครับพร้อมส่วนลดของแถมเยอะแยะ นะครับ ภายในก็ หรูหราเช่นเดิม ตัวนี้มีจอ2จออยู่แล้ว นี่นะครับ อันนี้ผมนี้เตรียมส่งมอบพรุ่งนี้นะครับ ก็จะมีสภาพแบบนี้เลยน่าใช้งานพรุ่งนี้มาก็มีน้ำมันให้เต็มถังครับ เติมกลับบ้าน นะครับ มากับเซลล์ต้องนี้ไม่ต้องกลัวครับ มีน้ำมันกลับทุกคันนะครับ ไม่ว่าจะงบน้อยงบมาก ดอกเบี้ยแพง ดอกเบี้ยถูก ส่วนลดเยอะๆ ของแถมหนักๆสอบถามได้ครับ โอเคนะครับ มีสนใจติดต่อได้นะครับ สวัสดีครับ